พรรคก้าวไกล จึงขอเชิญชวน ผู้แทนราษฎร ที่มาจากประชาชน ร่วมกัน เข้าชื่อเสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญ ยกเลิกมาตรา 269 ถึง 272 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อปิดสวิตช์สวให้ทันสมัยประชุมนี้
ถ้าเราจะกัดฟันผิดหลักการตัวเองอ่ะ ปิดเองเลยยื่นสสรร่วมกับก้าวไกลเลย ยื่น272เลย เราต้องใช้เสียงสว84เสียงมายกมือ นั่นก็หมายความว่า เราจะให้สวเขายกมือปิดอำนาจตัวเอง เราวิเคราะห์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เราก็ อย่าเพิ่งยื่นสิ พูดง่ายๆว่า รู้ว่าแพ้อยู่ลบทำไม
ที่ครูไล่ด่วนต่อโรงเรียนเนี่ย
นักเรียนแล้วคุณพี่จะอยู่กันทำไมคะ ไปต่อแถวไปต่อแถวขอทางหน่อยนะคะ เดี๋ยวท่านจะเป็นลมค่ะ
ถ้าตอบว่าวันนี้รัฐธรรมนูญปี 60 ใครได้ประโยชน์ ก็คือการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองที่ดำรงซึ่งการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำวันนี้ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน แต่เขาคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการตั้งสสรและสสรนั้นจะเป็นคนมารื้อร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและในทุกมาตราเพื่อให้สสรเป็นตัวแทนของเจตจำนงของประชาชนที่แท้จริง ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาความคิดของเราหรือข้อเรียกร้องบางเรื่องไปเรียกร้องทุกอย่างให้คนคิดเหมือนเราไม่ได้ แต่จุดร่วมกันวันนี้ที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือแก้รัฐธรรมนูญใช่หรือเปล่าล่ะ ซึ่งพลังของประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่เราต้องมีมันมากพอ และต้องมีในจำนวนที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน แต่หญิงไม่เห็นควรว่าทั้งสองพรรคจะต้องมีแนวทางที่ไปในทางเดียวกันในทุกๆเรื่อง ไม่มีความเป็นพี่ใหญ่หรือน้องเล็กในทางการเมืองนะคะ คุณต้องเข้าใจ เพราะในทางการเมืองไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอนาคตใหม่แม้จะอยู่ร่วมฝั่งประชาธิปไตยเดียวกัน แต่เมื่อการเลือกตั้งมาถึงบัตรเลือกตั้งคือคะแนนเสียง1คะแนนของคนเพียง1คน ดังนั้นทั้งสองพรรคจึงเป็นคู่แข่งกันโดยนัยยะ คุณในฐานะประชาชน คุณต้องเลือกได้ว่าคุณอยากจะเลือกในเวที่จะเน้นเรื่องไหนที่คุณชอบ โอ้พอถามเรื่องรัฐธรรมนูญปี 60 แก้ไม่ได้ใครได้ใครเสียนะคะตอนนี้เป็นประเด็นร้อนแรงมากเพราะกำลังมีการยื่นแก้รัฐธรรมนูญปี 60 เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าที่มาของรัฐธรรมนูญปี 60 ตั้งแต่การทำประชามติมีการสอดไส้คำถามพ่วงเรารู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เป็นผลพวงเพื่อรักษาการสืบทอดอำนาจของคสช.เรารู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญปี 60 การออกแบบระบบการเลือกตั้งไม่ได้ส่งผลให้การนับคะแนนเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเป็นเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนเรารู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งของพรรคการเมืองดังนั้นถ้าตอบว่าวันนี้รัฐธรรมนูญปี 60 ใครได้ประโยชน์ก็คือการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองที่ดำรงซึ่งการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานอกจากนี้เรายังเห็นว่าพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่ง ระบบจัดสรรปันส่วนผสมนี้ทำให้สสแบบบัญชีรายชื่อสามารถเกิดขึ้นได้มากจากการคำนวณคะแนนแบบนี้ในทางตรงข้ามค่ะพรรคที่เสียประโยชน์จากรัฐธรรมนูญปี 60 ที่สุดหญิงไม่ได้เข้าข้างแต่วิเคราะห์ตามหลักทฤษฎีก็คือพรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยจากระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2560 นอกจากเสียประโยชน์จากสว 250 ที่มายกมือเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้วยังเสียประโยชน์แม้กระทั่งได้จำนวนสสมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรคือ136 คนโดนใบแดงไป1คนแต่วันนี้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะอะไรเพราะมีสวเป็นตัวค้ำแต่ก็ยังเสียประโยชน์อีกเมื่อวันที่ 24 มีนาคมมีคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งทั้งประเทศ 7.92 ล้านเสียงแต่เสียงเหล่านั้นถูกปัดตกน้ำเพราะระบบจัดสรรปันส่วนผสมไม่สามารถคำนวณเป็นคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ได้เลยดังนั้นพรรคที่เสียประโยชน์คือพรรคเพื่อไทยมาตอบคำถามว่าถ้ารัฐธรรมนูญปี 60 มีคนได้และมีคนเสียไอ้คนที่เสียประโยชน์อย่างพรรคเพื่อไทยทำไมถึงจะไม่คิดอยากแก้รัฐธรรมนูญปี 60 เพราะเขาไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คำถามที่ถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ปิดสวิตช์สวทั้งที่สวเป็นส่วนหนึ่งในการยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีและทำให้พรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเช่นกัน อันนี้มองในมุมของการวิเคราะห์และจากบทสัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อไทยรวมทั้งคำแถลงการของพรรคเพื่อไทยที่ออกมานะคะ เราต้องยอมรับก่อนว่าประวัติศาสตร์การก่อกำเนิดของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะเป็นพรรคเดียวที่ไม่เคยพูดอะไรและทำไม่ได้หมายความว่าอะไรเขาเป็นพรรคที่เน้นการปฏิบัติได้จริงดังนั้นแนวทางที่เขาเดินอยู่ในวันนี้ในการยื่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 จึงยังคงอยู่บนหลักการของพรรคที่ยึดมั่นมาตลอด 20 ปี เขาไม่ใช่พรรคการเมืองที่จะแถลงอะไรเพียงเพื่อหวังผลของคะแนนนิยม แต่สิ่งที่เขาประกาศคือพันธสัญญาที่เขาให้กับประชาชนและเขามุ่งสู่เรื่องนั้นแต่นี่คำถามก็คือการมองเห็นมาตรา 256 เนื่องจากมันติดเงื่อนไขที่เรารับทราบกันดีว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในทุกวาระเมื่อเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรจำเป็นต้องมีสวยกมือ 84 คนหรือ 1 ใน 3 เพื่อรับหลักการ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่ make sense ที่คนสูญเสียอำนาจจะยอมยกมือให้กับ สิ่งที่ตนเองจะไม่ได้รับประโยชน์ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำวันนี้ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน แต่เขาคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการตั้งสสรและสสรนั้นจะเป็นคนมารื้อร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและในทุกมาตราเพื่อให้สสรเป็นตัวแทนของเจตจำนงของประชาชนที่แท้จริงและมากำหนดรูปแบบของรัฐธรรมนูญที่ควรจะเป็นที่เป็นฉันทามติของคนทุกๆฝ่ายซึ่งแนวทางนี้มีความเป็นไปได้ตอนนี้ถามต่อไปว่าแล้วทำไมไม่ปิด272ไปเลยล่ะ272พรรคเพื่อไทยไม่ได้ปิดกั้นแต่พรรคเพื่อไทยจะยังคงนำเสนอต่อในการพิจารณาในวาระที่2เมื่อเราจัดตั้งสสรได้แล้วว่าควรพิจารณามาตราไหนหรือบทเฉพาะการใดที่ควรแก้ไขเพราะมันคือการแก้ไขทั้งฉบับไม่ได้แก้ไขเพียงรายมาตรา จุดยืนของพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนไปหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยไม่ฟังเสียงประชาชนหรือเปล่า หญิงจะบอกว่า ไม่มีพรรคการเมืองไหนนะคะที่ตั้งขึ้นมา แล้วจะไม่ฟังเสียงประชาชนหรอก เพราะพรรคการเมืองที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย ต้องฟังเสียงของประชาชนอยู่แล้วเพราะคะแนนเสียงของประชาชนคือตัวตัดสินต่อการดำรงอยู่และความนิยมของพรรค ดังนั้นข้อนี้ชัดนะไม่มีทางที่พรรคเพื่อไทยจะไม่ฟังเสียงประชาชน แต่เราต้องมาเข้าใจก่อน จุดยืนของพรรคเพื่อไทยเท่าที่หญิงอ่านคำแถลงการของพรรคเนี่ย เขายกร่างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนเป็นฉันทามติร่วมกันของ7พรรคฝ่ายค้านเนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายปี 62 และร่างรัฐธรรมนูญ ที่จะมีการแก้ไขให้ตั้งสสรเนี่ยก็ถูกยกร่างมาตั้งแต่สมัยยังมีพรรคอนาคตใหม่ซะด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นจุดยืนที่พรรคมุ่งจะแก้ ดังนั้น เราจะบอกว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสนอไม่ใช่เสียงเรียกร้องของประชาชนไม่ได้ดังนั้นเสียงเรียกร้องที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ฟังเสียงประชาชน เสียงเรียกร้องนั้นเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนในประเทศหรือเปล่า ข้อเรียกร้องบางเรื่องหญิงเคยพูดในรายการ Talking Thailand นะคะ ว่ามันก็ไม่ได้เกิดจากฉันทามติของคนที่เห็นด้วยในฝั่งประชาธิปไตยทั้งหมด หญิงไม่ได้บอกว่าสิ่งที่มีอยู่ในกระแสในโลกออนไลน์มีผลมากมายหญิงเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์ แต่หญิงก็บอกว่าก็มีอีกหลายส่วน ที่ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ และเราก็รู้ว่าความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้มีอยู่จริง แล้วเราจะบอกว่านั่นคือทั้งหมดของเสียงสะท้อนก็คงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาความคิดของเราหรือข้อเรียกร้องบางเรื่องไปเรียกร้องทุกอย่างให้คนคิดเหมือนเราไม่ได้แต่จุดร่วมกันวันนี้ที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือแก้รัฐธรรมนูญใช่หรือเปล่าล่ะ และแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือการตั้งสสรใช่ไหมล่ะ อันนี้ต่างหาก อย่าบอกว่าไม่ฟังเสียงเพราะหญิงไม่เชื่อว่าพรรคการเมืองถ้าเป็นพรรคการเมืองแล้วจะไม่ฟังเสียงประชาชนเพราะพรรคไหนถ้าไม่ฟังเสียงประชาชนหญิงบอกเลยการเลือกตั้งครั้งหน้าก็แพ้ คำถามที่ถามว่านักศึกษาและพลังของประชาชนนอกสภาจะมีพลังกดดันแค่ไหนกับการปิดสวิตช์สว ถ้าพิจารณาณปัจจุบันนี้นะคะที่มีคำถามเรื่องนี้คือวันที่ 28 เนี่ยที่เราบันทึกเทปกันอยู่เนี่ยหญิงบอกได้เลยว่ามีพลังค่ะ แต่ถามว่ามากพอหรือยังหญิงตอบว่ายังไม่มากพอ หญิงกำลังจะบอกว่ากลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่รวมตัวกันเคลื่อนไหวเป็นคนส่วนหนึ่งในสังคมแต่ยังไม่ใช่คนส่วนใหญ่ เราต้องยอมรับก่อนว่าไม่ใช่การเมืองจะเข้าไปอยู่ในประชาชนทุกคนแม้เราจะพูดว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนเพราะข้อเท็จจริงเมื่อเราเดินทางมาสู่ต่างจังหวัดหรือหญิงรับ เสียงสะท้อนของประชาชนในต่างจังหวัดหญิงพบว่าประชาชนหลายคนไม่ได้สนใจนอกจากเรื่องของปากท้องของตนเองแต่ถ้าเรานำเสนอและทำความเข้าใจกับเขาว่าสวทำอะไรรายได้ที่เขาได้รับในแต่ละเดือนและสิ่งที่ต้องเสียไปถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปชดเชยเรื่องอะไรอันนี้เขาจะสนใจจะตื่นตัวเข้ามาและเขาจะรู้สึกว่าสวยังจำเป็นอยู่ไหมหญิงคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำคู่ขนานแต่ถามว่าวันนี้พลังของประชาชนและการชุมนุมของคณะประชาชนปลดแอกสร้างกระบวนการ educate และการรับรู้ของประชาชนทั่วไปไหมใช่ค่ะเพราะอะไรเพราะเมื่อทุกครั้งที่มีการปราศัยทุกครั้งที่เราให้ข้อมูลข่าวสารมันถูกเผยแพร่มันถูกส่งต่อทั้งใน LINE ใน YouTube ใน Facebook สิ่งเหล่านี้เรากำลัง educate คนเรากำลังเพิ่มฐานของมวลชนที่ตื่นรู้มากขึ้นแต่ถ้าณเวลานี้มันยังไม่ภาคพอเช่นเดียวกันวันนี้กระบวนการกำลังเกิดการ educate คนแล้วเราอย่าลืมว่าการ educate คนผ่านระบบการใช้สื่อมีเดียต่างๆมันทำได้รวดเร็วขึ้นเราต้องเพิ่มพลังเรื่องนี้มากขึ้นต่างหากนั่นคือสิ่งที่ประชาชนที่เรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียกร้องการปิดสวิตช์สว ต้องดำเนินการต่อเพื่อเราสะสมกองกำลังสะสมความเข้าใจสะสมความตื่นรู้และจะทำให้เป็นพลังผลักดันในวาระที่2ของการยื่นแก้รัฐธรรมนูญเมื่อมีสสรแล้วความเป็นไปได้ตรงนั้นจะเกิดขึ้นได้มากกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดในโลกนะคะจะทัดทานพลังของประชาชนได้ซึ่งพลังของประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แต่เราต้องมีมันมากพอและต้องมีในจำนวนที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องนี้เราไม่เอามาแล้วและเราต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ถามว่าแนวทางการเดินหรือการทำงานของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลต้องเหมือนกันไหมและต้องไปในแนวทางเดียวกันไหมสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอคือการ educate คนนอกสภาผู้แทนราษฎรนำเสียงของประชาชนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็เป็นแนวทางหนึ่งส่วนพรรคเพื่อไทยจะเน้นเรื่องการนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งดังนั้นการที่จะทำงานสอดประสานไปในคนละแนวทางแต่เป้าหมายคือสร้างการรับรู้และมุ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 และสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมันคือเป้าเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่มันอาจจะมีเรื่องของมุมมองที่แตกต่างกันแต่หญิงไม่ได้โทษว่าใครถูกหรือผิดในมุมมองนี้แต่หญิงกำลังจะบอกว่าเราในฐานะประชาชนมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเดินในฝั่งไหนคุณอยากเลือกเดินในฝั่งของความต้องการ การ educate และต้องการการปิดสวิตช์สวคุณก็สนับสนุนแนวทางของพรรคก้าวไกลต่อไปแต่ถ้าคุณอยากเลือกความเป็นไปได้การคอมโพม i สในบางเรื่องและหาฉันทามติร่วมกันของทุกฝ่ายคุณก็เลือกแนวทางของพรรคเพื่อไทยแต่หญิงไม่เห็นควรว่าทั้งสองพรรคจะต้องมีแนวทางที่ไปในทางเดียวกันในทุกๆเรื่องไม่มีความเป็นพี่ใหญ่หรือน้องเล็กในทางการเมืองนะคะคุณต้องเข้าใจเพราะในทางการเมืองไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอนาคตใหม่แม้จะอยู่ร่วมฝั่งประชาธิปไตยเดียวกันแต่เมื่อการเลือกตั้งมาถึงบัตรเลือกตั้งคือคะแนนเสียง1คะแนนของคนเพียง1คนดังนั้นทั้งสองพรรคจึงเป็นคู่แข่งกันโดยนัยยะคุณในฐานะประชาชนคุณต้องเลือกได้ว่าคุณอยากจะเลือกในเวที่จะเน้นเรื่องไหนที่คุณชอบมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเราโดยพื้นฐานที่เราจะเลือกชอบอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบดังนั้นหญิงไม่ได้มองว่าก้าวไกลผิดแล้วก็ไม่ได้มองว่าเพื่อไทยผิด คือมันถูกทั้งคู่แต่หญิงคนหนึ่งที่เลือกแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงเพราะว่าปัจจัยของการทำสิ่งใดให้เกิดไม่ใช่คิดเพียงแต่การที่เราคิดว่าเราจะทำแต่เราต้องไปขอความร่วมมือหรือลงมือทำในบางส่วนเพื่อให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นและส่วนผสมของความสำเร็จมันต้องเกิดจากทุกๆฝ่ายไม่ใช่เกิดจากคนใดคนหนึ่งดังนั้นหญิงเองก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกแนวทางการปฏิบัติได้จริงค่ะแต่หญิงก็ไม่ได้ปฏิเสธและหญิงก็เห็นด้วยกับการที่จะสร้างการเรียนรู้ educate คนนอกสภาผู้แทนราษฎรผ่านการ movement ของภาคประชาชนหญิงเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะไปร่วม movement กับภาคประชาชนด้วยแต่เพียงหลักในการนำไปปฏิบัติหญิงเน้นเรื่องการปฏิบัติได้จริงค่ะ EP นี้นะคะหญิงพูดในมุมมองของหญิงเอง คนที่เป็นแฟนเพจอรุณีนะคะอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะเห็นด้วยแต่หญิงก็บอกว่าหญิงก็เป็นคนหนึ่งที่มีจุดยืนของหญิงแบบนี้แล้วหญิงเคารพทุกๆการตัดสินใจของพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆในแฟนเพจของหญิงดังนั้นเราแยกกันเดินแตกต่างกันได้เห็นด้วยไม่เหมือนกันทั้งหมดก็ได้แต่อย่าลืมเป้าที่เราตั้งสุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นประชาธิปไตยเราตื่นรู้และเราเคารพในสิทธิและเสรีภาพของตัวเราเองอย่างแท้จริงไม่ใช่กระแสนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันจะทำให้ประชาธิปไตยคงอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรและยั่งยืนค่ะก็ฝากไว้ให้คิดค่ะกับดร.หญิงนะคะ